ร่วมในโครงการนี้ประสบความสำเร็จและก้าวหน้าอย่างยั่งยืนต่อไป ขอขอบคุณมาก
สำนึกนะคะ การอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชนนะคะ ในโครงการปทุมร้อยใจร้อยรีมร้อยโรงเรียนนะคะ
แสดงความชื่นชมยินดีในความตั้งใจจริงของสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานี
จังหวัดปทุมธานี ให้ยั่งยืนและดีขึ้นสืบไป
สภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีปลูกจิตสำนึกการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมให้กับเยาวชน ในโครง
ปทุมธานีได้ เป็นจริงเป็นจังขึ้นมา เมื่อว่า
รูปแบบของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ มี
ร้อยรีมร้อยโรงเรียนโครงการนี้เกิดขึ้นนะครับ ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับทุกโรงเรียนเนี่ยก็
สมบูรณ์ รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย คุณวีระ อังพุทธิพร รองประธานกรรมการบริหาร
ไทย วันนี้มีความยินดีนะครับที่ได้รับเกียรติจาก สภาอุตสาหกรรมปทุมธานีมาร่วมเป็นสักขี
กลับมาใช้ และการใช้สิ่งของรีไซเคิล ยังถือว่าเป็นโครงการที่ปลูกจิตสำนึกด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแก่เยาวชน เพื่อนำไปสู่การส่งเสริม
นะครับแล้วก็สมุดปกอ่อน หนึ่งพันห้าร้อย เล่มนะครับอย่างที่ผมถือเป็นตัวอย่างนี่นะครับ เมื่อผมถือ สมุดเล่มนี้นะครับทำให้ผมคิดถึงตอนสมัยผมเด็กก็คือ
ครับผมพร้อมนะครับ
ดูจิดิ